มาทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยกันค่ะ หมูลงไปนะคะ เอาหมูลงไปค่ะ หมูลงไป หมูลงไป ต่อด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมนะคะ มือล้างแล้วนะคะ เนาะ ต่อไปพริกไทยแล้วก็น้ำตาลค่ะ ลงไป อันนี้คือ ซอสฝาเขียวค่ะ ลงไป อันนี้คือซอสน้ำมันหอยค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ลงไป เรียบร้อยค่ะ ใช้มือเลยนะคะ ไงก็ใส่ถุงมือถ้าคุณไม่ถนัด อ่า ใช้มือเปล่าๆแบบติ๊กนะ ติ๊กใช้เป็นมือเลย แต่ว่าเราก็ล้างแล้วค่ะ ขยำค่ะ แล้วเอาไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณ <coughs> ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวแล้วเรามาทอดกัน นี่ค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะวันนี้ ทำง่ายๆค่ะ ปรุงง่ายแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวมาดูกันทอดนะคะ ทอดเสร็จเดี๋ยวมาดูกันว่าหมูเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหม อ่ะ กำลังเดือดพรุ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 ดเลย น้ำมันกำลังร้อนๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดตำแตงแล้วก็หมูทอดกระเทียมพริกไทยกันค่ะวันนี้นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยเราค่ะ น่ากินไหม น่ากินไหมคุณ เมนูง่ายๆ แต่ว่าอร่อยค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวเหนียวก็ได้นะ ใครไม่มีข้าวเหนียวก็ข้าวสวยค่ะ มานี่ละค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยสูตรมัมเอง มาทานด้วยกันเลยค่ะ